โอเคอันละ
ฮัลโหล
อืม
ลูกเต๋า ช่างหัว
อืมปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนสองใบ
วันนี้โกพาลาดินปะทะกับนีโอ
ขอเริ่มก่อนครับ
อือหือ ผ่าน เป็นจั่ว ตี
ไม่กันนะไม่กัน เขาเทิร์นจั่ว ไลท์ ตีแวน
รับแล้ว
โนทริก
เป็นจั่ว ตี
ไม่กันครับ
ขี
โนทริก ไลท์ครับ กูกวิน
กุ้งกิ้ง
หมื่นแวนครับ สิบหกแวนเทคยันโซ แวนเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วจั่วไปหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดเหรอ เอ่อสองสี่
เป็น ใบเดียวเข้า
อืม เป็นจั่ว เออคน <laughs> รู้ฐาน เอ่อ
เนวหลุดฐาน
สไตล์เจเนเรชั่น
ทิ้งในสองหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่ให้ทิ้งอะไรอ่ะ ไม่มีเทคฐานเลยแม่ง
อ้าว
เชียร์ละลืมลืมใช้เทคเมื่อเข้าช่องแวน
อ้าวจบแล้ว
ขอ อืม ยัดโซ เนี่ยเอาตัวนี้ออก เทคบูม ยูนิตนี้บวกสี่พันบูทได้ ลงห้องนี้ดีกว่า ตี
เท่าไหร่
อันนี้บวกสี่พันเป็น
หมื่นสามหมื่นสามกับหมื่นสามรถตัวรถตัวนี้ไม่บวก
หมื่นสาม ไม่บวก
บูทหมื่นสามกับเก้าพัน สองหมื่นสอง
เทค
สองสอง
มาตีเปิดเจ็ดคอตามบอร์ดบอร์ดมีตัวไหนคอได้ตัวนั้น
โอเค เมื่อตีใช่ไหมเกิดเลยเกิดเลย
เอ้ยไม่ได้ แวนต้องเป็นรานังคุรัสแต่ตัวนี้ไม่ติดมันไม่ใช่ลงมาแล้วเป็นอาชา
ยี่สิบสองแวนใช่ไหม ขอหมื่นห้า ไม่กัน no trick
อืมสองหกเทคตี บาร์หงาย
ทำอะไรได้
คอยูนิตชื่อเหมือนกันที่มีเกรดสองใช่ปะ ที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าจากกองชื่อเดียวชื่อเดียวกันลงมาพร้อมกัน
โอเค งั้นขอเป็น พี จี เช็คเลย
บูม แถวหน้าแถวหลังบูม
ตัวหลังได้ใช่ไหม
ไม่ทั้งคู่ลงพร้อมกัน
อ๋อ
ข้างนี้สี่หมื่น คีออข้าง อ่ะห้าหมื่นสองคี
อันนี้หมื่นหนึ่ง เจเช่นกะ เทค คาตาบาร์ หงาย G ไปหนึ่ง G โซ G กาไปหนึ่ง เปิดสอง แล้วคอหนึ่ง เทคถูกคอทิ้งมือ พี จี ครับ เทคตัวที่ถูกคอมาคอลงนี่ครับหากการโจมตีนั้นไม่ฮิต
อือฮึ
ให้มันสับกองก่อน สแตน ดรอ ไลท์ทิ้งสไตร์ เทคฐานครับ สไตล์ทับ คาร์บาร์โซ เปอร์ซี เปิดสีแล้วคอหนึ่ง จากนั้นสับกองแล้วเปิดอีกหนึ่งหากคออยู่ไหนได้เปิดอีกหนึ่ง ตัดหน่อย
ไม่ตัด พอเลย
เทคเฮลิออสหงายครับ เป็นสี่ได เทคยัสโซ เปิดสามคอหนึ่ง ตัวที่คอบวกสองพัน คอทับ สลับ เทคเลส ชัวใบหักแวนเป็นกูวินเจ็ด หายแดมหนึ่ง เทคใบนี้บวกพันตามการ์ดอยู่ไหนบนบอร์ดอยู่ไหนหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าบวกห้าพัน หมื่นสอง
ไม่ดูออกตามเดียการ์ดเหรอ
บวกตามมอนติดอยู่ไหนบวกตามยูนิตติดอยู่ไหน หมื่นสองแวนครับ
บวกห้าพัน
เป็นสิบหก
สแตน สแตน สแตน
ห้าหมื่นห้าเทค หกหมื่นห้าหนึ่งการ์ดสี่ได
ไม่กัดไม่กัด
ดรอทิกเกอร์ เผาข้างนี้
แตนสองหนึ่ง
ใบนี้บวกห้าพันนะ
ดอกบวกห้าพัน
ห้าพันสิบสองเป็นสิบแปดเองไม่เข้าอ่ะ ข้างนี้ เทคจบแล้วโซจบ พาเลย
แตน สไตล์ มือเท่าไหร่
หกเจ็ดใบ
เจ็ดใบ เทคไตครับวาร์หนึ่งคอบูมใบหนึ่ง ถ้าถ้าตัวที่คอมีสองใบ หงายแดมหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง คอบูม หลังบวกหมื่น
แถวหลังทั้งหมด
ตัวมันเดียว ไปเริ่มหนึ่งจวนโคชันหนึ่ง คอบูมบูมบูม เอ้ยบูมสองตัวนี้เอ้ยสองตัวนี้บูมให้ตัวนี้บวกแปดพันบูทได้
คานิบูไม่ได้ใช่ไหม คานิบูได้
มีบูทได้ ใช่ตัวนี้บูทไม่ได้ เก้าพันตีข้างเอ้ยเดี๋ยวตีแวนเดี๋ยว ตัวนี้บอกให้บวกนะบวกเอ้ยไม่บวกนี่หว่าจีเด็กสี่เก้าพันตีแวน
ไม่ฮิต
บวกเปิดเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด โอเคไม่มี ตี
มันโดนอะไรเข้าแถวนี้
นี้ สามหมื่น
ทีเดียว
ใช่
ห้าพัน
โบทตัวนี้บวกแปดพัน เอ่อหมื่นเจ็ด กับสองหก หมื่นเจ็ดสองหก
สามหก
สามสามสี่สาม
อะไรเนี่ย
บวกห้าพันละเป็นหมื่นหก
ยัง
สามหมื่นสี่หมื่นหก ห้าหมื่นหกตีเท่าไหร่นะ
สี่สาม
มีบวกอะไรอีกไหม
ไม่มีไม่มีแต่บาส แล้วไงหนึ่ง แล้วก็คอเรียสองตัว
งั้นมันเมื่อตีใช่ไหม
ใช่
งั้นก็ยังการไม่ได้เพราะมันเกิดเมื่อตี มันเกิดก่อน ยังไม่ได้อยู่กับสเต็ป
อ้าว ชื่อเหมือนกัน นี่ไม่คอเกียรอะไรเกียรสองหรือต่ำกว่าที่มีความสามารถบูม
หอยก็ไม่
เทคเมื่อมีตัวเดียวกันเข้าสู่ช่องโซชาร์จหนึ่ง
ตีเท่าไหร่นะ
สี่สามเนี่ย
สี่สามตอนนี้ยังหมื่นหก สี่หก ห้าหนึ่ง
หมื่นเข้า
สามไดใช่ไหม
ใช่
ข้างนี้เท่าไหร่
สิบเก้า
ไม่มีบวกอะไรเพิ่มใช่ไหม
มีบวกจากเวนอ่ะจีเบสี่ บวกห้าพันบวกคิ
แถวหน้าใช่ไหม
ใช่
ถ้าบูทเลยทั้งหมดหมื่นเก้า
ใช่
บวกนี่แล้วหมื่นเก้า
ใช่
ขอหมื่นสองใบ
intercept ไม่ได้เอ้ย intercept ได้ดิเพราะว่าคอลงช่องกลางอะ คอมือสองใบฮะ ห้าพัน stand ทางข้างนี้ เอ้ยเดี๋ยว มีเท่าไหร่
สี่
ทางข้างนี้เอ๊ะ มันยืนหมื่นหกใช่ไหม
ใช่
อืมเดี๋ยวพลังข้างนี้
ก็รวมทั้งหมดค่านี้สองหมื่นสี่
ตีมาตีคอตามบอร์ด เปิดเจ็ดคอบอร์ด
เออ ไม่เข้าใช่ไหม มันเก้าพันมันบวกห้าพันเป็นหมื่นสี่ไม่เข้าอันนี้ยืนหมื่นหก
อืม ไม่คอ อ่ะ
สองหมื่นสี่
อือฮึ
หมื่นหก
อะไร
สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหก
โอเค
ดรอ ไลท์ ทิ้งสไตล์ มีอะไรเกิดไหมวะ ไม่มีเนาะ
อะไรเป็น
เทคสไตล์ทับ
เนี่ย
เทคฐานเคาน์เตอร์บาร์โซใบหนึ่ง เปิดสี่คอหนึ่งหากคอติดโยไนท์เปิดอีกหนึ่งแล้วคอสับก่อนแล้วค่อยเปิด
สแตนกูเป็นอะไรไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ไหน
หงายมันดิ
ใหญ่ยัง
ยัง
เทค หงายก่อนเป็นสีได มือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไป
เทคทิ้งมือใบหนึ่งเปิดสามคอหนึ่ง
พอใบหนึ่ง
ที่เหลือเรียงใต้กอง โอ้เหลือสี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าไปห้ามหนึ่งกาสีได
มา ชี้ตาย
อืม ดอทิกเกอร์ ห้าพันข้างนี้ คิพาว สองคิ
สแตนบวกห้าพัน ตายแล้ว
อ่า โอเค